ดอกเบญจมาศใกล้สิบานแล้วค่ะ อยู่ที่องค์การบริหารส่วนตำบลโนนผึ่ง อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ เพิ่นก็ได้เชิญชวนมาเที่ยวงานเบญจมาศบานเทศกาลแห่งรัก ต้นเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้อุ้ยเดือนกุมภาพันธ์ก็สิเป็นวันวาเลนไทน์เนาะก็ชวนมาเที่ยวงาน
อู้ยสวยงามแห้งได้แตง แม่น นะฮะ
ค่ะ สวนดอกเบญจมาศที่สวยงามแห่งนี้ค่ะ อยู่ที่บ้านตาติดตำบลโนนผึ่ง อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ นายธนวัฒน์ไพศาลเจริญโชติ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลโนนผึ่ง พร้อมด้วยผู้นำชุมชน เจ้าหน้าที่และการนักท่องเที่ยว เพิ่นได้ลงพื้นที่ค่ะ ไปสำรวจความพร้อม ชมความงดงามของสวนดอกไม้เพื่อที่จะประชาสัมพันธ์เชิญชวนเที่ยวงานเบญจมาศบานเทศกาลแห่งรัก ซึ่งทางอบต.โนนเผิงเพิ่นได้กำหนดจัดพิธีเปิดงานขึ้นในวันที่ สาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ค่ะ
อ่า
สำหรับงานไม้ดอกไม้ประดับเบญจมาศบานเทศกาลแห่งรักนะคะก็จัดขึ้นเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยวของชุมชน ทั้งยังเป็นการส่งเสริมการกระจายรายได้ให้กับประชาชนในพื้นที่ค่ะ
และก็จะเป็นการส่งเสริมอาชีพเกษตรกรผู้ปลูกไม้ดอกไม้ประดับและกลุ่มอาชีพต่างๆนะครับพร้อมทั้งเป็นการประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวสวนดอกนะฮะไม้ดอกไม้ประดับของตำบลโนนเผิงนี่แหละครับผู้ชมครับและก็ต้อนรับเทศกาลวันวาเลนไทน์
อืม
เดือนตุลาคมที่สิฮอดนี่เนาะน้องแตงเนาะ
กุมภาพันธ์
อ๋อ
<laughs> เดือนกุมภาพันธ์นะคะ
บอพี่กับพยายามที่สีเว่าให้มันผิดเพื่อที่สีให้หนูเนี่ยกับว่าเอ๊ะย่านหนูหลับ
อ๋อ
ย่านหนูหลับนั่นเองนะฮะในเดือนกุมภาพันธ์นี่นะฮะคุณผู้ชมครับซึ่งถือว่าเป็นเดือนแห่งความรักนั่นเองนะฮะโดยใช้พื้นที่บ้านตาติดนะครับบนเนื้อที่มากกว่าหนึ่งร้อยไร่นะครับซึ่งได้ปลูกดอกไม้สวนเบญจมาศสายพันธุ์ต่างๆพร้อมทั้งดอกไม้ชนิดต่างๆเต็มพื้นที่ได้ได้แต่ง
ค่ะ
โดยบ้านตาติดนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นแหล่งปลูกดอกไม้ที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดอุบลราชธานีครับโดยภายในพื้นที่นะฮะก็สิมีครัวเรือนนะฮะโดยยึดหลักอาชีพนะฮะปลูกดอกไม้ขายส่งตามท้องตลาดในเขตพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีและก็จังหวัดใกล้เคียงนะครับพร้อมทั้งแถบอีสานใต้ของเฮาซึ่งรวมไปถึงนะฮะขายส่งออกต่างประเทศเลยก็มีได้น้องแตง
ค่ะ โดยชาวบ้านนะคะเพิ่นสิปลูกดอกไม้เมืองหนาวและดอกไม้ท้องถิ่น
รายได้เป็นกอบเป็นกำเลยนะครับ ครับ
อ่า อย่างเช่นดอกเบญจมาศ ดอกดาวเรือง ดอกคัตเตอร์ และก็ดอกไม้อื่นๆค่ะ ดอกไม้ของหมู่บ้านตาติดนี่สิเป็นที่รู้จักอย่างหลาย เฮ็ดให้นักท่องเที่ยวนี่เขามาชมความสวยงามของสวนดอกไม้
อืม
ถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่มีสวยงาม เป็นแหล่งเรียนรู้เรื่องการปลูกไม้ดอกเมืองหนาวนำค่ะ จนมีการขยายพื้นที่ปลูกไปยังหมู่บ้านใกล้เคียงและยังเปิดให้พื้นที่อื่นๆได้เข้ามาศึกษาเบิ่งงาน และสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการถ่ายรูปถ่ายภาพนี่ค่ะ ก็สามารถแวะเวียนมาถ่ายภาพเป็นที่ระลึกได้อีกนำค่ะ
ผู้ใดมักถ่ายภาพนะครับมองนี่ก็ต้องบอกว่าตอบโจทย์เลยนะครับผู้ชมครับวิวสวยๆดอกไม้งามๆและก็ถ่ายรูปสวยๆแบบนี้เนี่ยก็ต้องต้องเชิญไปเช็คอินเนาะน้องแตงเนาะ
ค่ะ
ทางด้านนายธนวัฒน์ไพศาลเจริญโชติครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโนนเผิงนะฮะเพิ่นได้บอกว่าวันที่สามกุมภาพันธ์นี้เวลาบ่ายสามโมงเป็นต้นไปนะครับเพิ่นกสิจัดงานขึ้นอยู่ที่บริเวณศาลากลางบ้านนะฮะหลังใหม่ บ้านตาติดนี่แหละครับผู้ชมครับอยู่ที่หมู่ที่สามตำบลโนนเพิงอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีโดยเฉพาะภาคกลางคืนหรือยามมื้อแลงนี่นะฮะผู้ชมครับเพิ่นก็สิมีโชว์เด้
ค่ะ
ระบบแสงสีเสียงกระหึ่มอลังการกันเลยนะครับพร้อมทางภายในงานเนี่ยก็สิมีการประกวดนางงามบุพชาตินะฮะพร้อมทางการแสดงโชว์อีกมากมายว่าว่าสิเป็นของคนในพื้นที่และก็ของน้องๆนักเรียนนำนะครับผู้ชมครับโดยนักท่องเที่ยวนะฮะสามารถเที่ยวชมความงดงามตามสวนต่างๆได้ทุกสวนเลยเด้แต่ก็สิมีค่าบำรุงสวนเพื่อเป็นน้ำใจนะให้กับเจ้าของสวนเพียงท่านละ
น้ำใจ สิบบาทโอ้ยก็
สิบบาทเท่านั้นเองนะฮะถือแห้งได้น้องแตง
อ่ะ ผู้ใดก็เตรียมตัวไปเที่ยวกันได้นะคะ
ครับ
นี่อยู่ใกล้ๆนี่เองใกล้ๆสถานีเฮาอยู่เด้ใกล้บ่ใกล้อยู่นิดหน่อย
อืมนะฮะ ใกล้ๆเฮ้าแน่อยู่นะฮะวันหนึ่งหันก็เป็นภาพ
<laughs> อ่า ไปชมสวนดอกไม้
พิกิตนะครับผมแล้วก็นี่ฮะนั่งแบบ
ทีมข่าวอืม
นั่งแบบกับมีแต่พุงงามๆใส่ชุดสีลายดอกตัดกับดอกไม้โอ้โหสวยงามจังเลยโดยเฉพาะ
อ่า เข้ากับพื้นที่
นะฮะวันที่สามกุมภาพันธ์นี้นะฮะ
มือเพิ่นเปิดงานเนาะ
เมื่อเพิ่นเปิดงานก็ต้องไปให้ได้ครับผู้ชมครับโดยเพิ่นสิเปิดงานตั้งแต่เวลาบ่ายสามโมงแลงมีภาคบ่ายนำแม่นบ่มาย่ามมื้อแลงในกาย่ามมื้อคืนนี่ก็สิมีการโชว์แสงสีเสียงนำเด้
มีการประกวดนางงามพร้อม
นะฮะเดี๋ยวพี่โอสิบอกพิกัดแน่ครับคุณผู้ชมครับอยู่ที่นะฮะบ้านตาติดตำบลโนนเพิงอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีในวันที่สามกุมภาพันธ์นี้จังใดก็อย่าลืมอย่าพลาดนะครับไปชมไปเบิ่งไปกระตุ้นเศรษฐกิจซอยกันของคนในพื้นที่ซอยกันเนี่ยไปเบิ่งความสวยงามนะฮะของดอกไม้ว่าเอ๊ะจังหวัดอุบลราชธานีดอกไม้งามอีหลีบ่อยากให้ผู้ใดตัวใดต้องมาเบิ่ง
บ่แม่นแค่เมืองเหนือที่ปลูกได้อุบลเฮานี่ล่ะค่ะภาคอีสานก็ปลูกดอกไม้เมืองหนาวได้คือกันและปลูกได้งามพร้อมส่งออกขายตลาดทั้งไทยเองและก็ต่างประเทศและก็จังหวัดใกล้เคียงพร้อมนะคะก็ถือว่าเป็นการเสริมสร้างรายได้ให้คนในชุมชนนำนะคะชาวบ้านเพิ่นเก่งหลายจนว่าบ้านข้างๆเดี๋ยวเอาไปปลูกนำคือกันเห็นบ้านนี่ปลูกเฮ็ดได้เฮ็ดดีมีรายได้บ้านข้างๆก็ไปปลูกเหมือนกัน
แม่นครับ แม่น อืม ไปเบิ่งเคล็ดลับนำว่าเพิ่นปลูกดอกไม้จังไหนนอจังงามปกติพี่โอซื้อดอกไม้จากร้านมานี่ในร้านนี่ห้อยงามๆเลยน้องแตง
ค่ะพอมาอยู่บ้านเฮาก็เริ่มเหี่ยวเริ่มมันนี่ไปแล้วทั้งๆที่เฮาก็รดน้ำอิหยังปกติ
พอมาอยู่หน้าบ้าน ถูกต้อง มาอยู่หน้าบ้านพี่โอได้สองมือปั๊บเหี่ยวทันทีเลยพออีหยังเดี๋ยวต้องไปศึกษานำ
ต้องไปศึกษาเบิ่งแล้วนะคะ
แม่นนะฮะ